วันนี้นะครับพวกเรานักเรียนโรงเรียนพระครูพิทยาคม จากชุมนุมออนซอนฟิสิกส์วันนี้พวกเราได้เดินทางมาถ่ายทำละครสั้นนะครับ เกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 1 ของนิวตันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เดินทางมาถ่ายทำที่สถานีรถไฟมีนักแสดงนะครับ1นายจักริดดำมีขาว
ดิฉันนางสาวธดารัตน์พลภูเมืองค่ะ
นางสาวจิตตาภรณ์รัตนบัลลินค่ะ
นางสาวสุภัตตาชัยโคตรค่ะ
คิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใคร
ที่ทำไมจะไม่รู้เรื่อง
ดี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  ดูมาละเพื่อนเรา
ไปไหนมา
เราไม่เข้าใจเรื่องที่อาจารย์สอนเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน
ทำไมเธอไม่เข้าใจมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเองนะ ไหนฉันจะอธิบายให้ฟัง เนี่ยก็ รบกวน
ฮัลโหล ว่าไง อะไรนะ เออ เออถ้ามาถึงแล้วก็รอที่นั่นก่อนละกัน ได้ได้ได้ โอเค
ใครโทรมาแก
บีโทรมาให้เราไปรับ
ที่
สถานีรถไฟ
ค่ะ
ท่านที่จะเดินทางไปกรุงเทพ กรุณาตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย การรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการ สวัสดีค่ะ
กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันก็คือ วัตถุจะรักษาสภาพอยู่นิ่งอย่างสม่ำเสมอ แต่จะมีผลลัพธ์ไม่เท่ากับศูนย์ถ้าอยู่นิ่งก็จะอยู่นิ่งอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง
เข้าใจยัง
อ๋อเหมือนกับรถไฟใช่ไหมเป้
อืมใช่ใช่เหมือนรถไฟเนี่ยแหละ ถ้ารถไฟอยู่นิ่งนะ ถ้าเกิดว่ารถไฟจอดอยู่หน้าชานชาลานะ รถไฟก็จะอยู่นิ่งอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้ารถไฟเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เข้าใจยัง เข้าใจแล้วขอบใจมากๆนะต๊อกเป้
เข้าใจแล้วเข้าใจมากๆเลยดู
ติดตัวรถไฟ ขึ้นกทม แล้วรถไฟก็พา
มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรา